ใส่หมูจ้าวันนี้จะทําพิธีเกี้ยวไข่ใส่หมูนะจา้าหมูต้มแล้วจา้าใส่น้ํามันลงไปนิดนึงน้ำมันมากอกน้ำมันมากอกเริเปิดไฟ มันฝรั่งด้วยจะกินรักเด็ดจ,จะกินชิสใส่มันฝรั่งเออตอนเย็นกลับมาดึกๆหิวเืวิกงานมากก็กินชิสใส่มันฝรั่งแปบ๊บเดียว มันฝรั่งจะไอ้ชิสกับมันฝรั่งจะย่างก็ได้จะทำใส่ไมโครเวฟก็ได้ง่ายๆแค่สามนาทีเองได้กินแล้วต้มมันฝรั่งสุกแล้วก็หัน่นแล้วก็เอาชิสวางแล้วก็ไมโครเวฟใส่ไมโครเวฟที่ระเกดไอฝักแอสเซนมิดกระท้อนมิดเคสมิดแคสมิดเคสเอออุ่นไมโครเวลล์ใช้ฝักหนึ่งสามวินาที Sehr einfach. Heute Abend vielleicht. Ich esse auch. Aber jetzt ich gerade Eier geblaten mit Schweinefleisch bis Zwiebeln mit Knoblauch, mit Chili auch. Probiere mal, was gut oder nicht gut. Mal schauen. Aber jetzt habe ich uh, Knoblauch geblaten. Und nachher habe ich hab gemischt mit Chili in Eier. Ich Chili geben. chili geben. chili Chili mit, mit Zwiebeln. Und nachher mit Schweinefleisch. Vorgekocht. Schweinefleisch vorgekocht. Gemischt. First, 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 first. 哦，楼房吗？ Wir gehen mal zum Kehren. Ach, oh, da ist sie noch nicht mehr. Noch nicht ganz am Boden. Ist die Wade. โอ้ยโอ้ยซเชียลสวยมากสวยมากสีมือสีมือ เสร็จแล้วนะคะไข่เกี๊ยวใส่หมูต้มแล้วก็ใส่มันใส่พริกใ,ใส่ต้มหอมใส่หอมหอัวหอมด้วยเดี๋ยวมาดูกันจะเอาใส่จานเลยนะคะไปิดไฟแล้วโซ่ซุปเสร็จแล้วนะคะน่าทานไหมคะ คุณที่เข้ารับชมนะคะช่องคุณยายกับวินนี่สตอรี่จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ